เวลาเรานึกถึงคำว่าเกษียณ
อ่า
ภาพที่มักจะนึกถึงกันก็คือหยุดทำงาน อยู่บ้านเฉยๆ หรือไม่ก็ไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ครับ เป็นภาพจำแบบเดิม
แต่จริงๆ มันมีอีกมุมมองหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะเอ่อสำหรับคนยุคนี้หรือคนที่อาจจะรักความสงบ ชอบอยู่กับตัวเองหน่อย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องการเกษียณแบบ Wellness ค่ะ ว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่
ๆ
แล้วทำไมถึงอาจจะเหมาะมากๆกับคนรักสันโดษหรือ introvert ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากบทความชื่อเกษียณอย่างสุขสงบ แผนชีวิต Wellness ของคนรักสันโดษค่ะ
อืม เป็นหัวข้อที่ดีมากครับ เพราะว่าการวางแผนเกษียณสมัยนี้เนี่ย การที่มันตอบโจทย์ชีวิตเราจริง ๆ ตอบโจทย์ความต้องการส่วนตัว มันสำคัญกว่าการเดินตามๆกันไปนะผมว่า
ใช่ค่ะ คือต้องหาแบบที่มันใช่สำหรับเราจริง
ครับ การออกแบบชีวิตหลังเกษียณให้มันมีความหมาย สอดคล้องกับตัวตนเราเนี่ย ผมว่ามันน่าจะทำให้มีความสุขแบบยั่งยืนมากกว่า
ๆ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ทำความเข้าใจคำว่า Wellness ในบริบทนี้กันก่อน บทความเขาอธิบายว่ามันไม่ใช่แค่ไม่ป่วยไม่เป็นโรคนะคะ
ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกายอย่างเดียว
แต่มันคือการมีสุขภาวะที่ดีแบบองค์รวมเลย ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์สังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราด้วย
อ๋อ คือมองแบบครบทุกมิติเลย
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆ ก็คือการใช้ชีวิตที่มันสมดุล มีความสุข รู้สึกดีกับตัวเองประมาณนั้นค่ะ
ครับ การมอง Wellness แบบนี้มันสะท้อนความเข้าใจเรื่องสุขภาพแบบองค์รวมหรือ holistic จริง ๆ นะครับ คือทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย
อืม
กายดีใจก็ดี สภาพแวดล้อมสงบ จิตใจก็โปร่ง การมีมุมมองแบบนี้เลยสำคัญต่อคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะแบบพอเราอายุมากขึ้น หรือเข้าสู่วัยเกษียณ การเปลี่ยนแปลงมันเยอะนะครับ
ค่ะ พอเข้าใจคอนเซปต์ Wellness แล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วทำไมแนวคิดเกษียณแบบนี้ มันถึงดูจะคลิก หรือว่าเข้ากันได้ดีกับคนรักสันโดษเป็นพิเศษล่ะคะ
อืม จุดนี้น่าสนใจ
ในบทความเขาก็ชี้หลายประเด็นเลยนะคะ อย่างเช่นการได้มีเวลาดูแลตัวเองเต็มที่ทั้งกายทั้งใจ
ครับ ซึ่งสำคัญมาก
การได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น อันนี้มีงานวิจัยเยอะเลยว่าช่วยเยียวยาจิตใจ ลดเครียดได้ดีจริง
ใช่ครับ ธรรมชาติบำบัดเนี่ยเรื่องจริง
ๆ แล้วก็การมีเวลาทำสิ่งที่ชอบจริง ๆ ที่ทำให้ใจสงบ เช่น อ่านหนังสือ ทำสวน วาดรูป หรือบางคนอาจจะชอบเออฝึกสมาธิ โยคะ
ครับ กิจกรรมที่มันเติมเต็มจากข้างใน
และที่สำคัญเลยคือ ได้หลีกหนีจากความวุ่นวาย ความกดดัน ตารางชีวิตที่มันเร่งรีบแบบตอนที่เรายังทำงานอยู่
การเชื่อมโยงนี้มันดีมากเลยครับ เพราะว่าคนที่เอ่อมีแนวโน้มเป็น introvert หรือชอบอยู่กับตัวเองเนี่ย เขามักจะเข้าใจความต้องการตัวเองค่อนข้างดีอยู่แล้ว
อ่าใช่ค่ะ รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่ชอบอะไร
นี่แหละครับ คือข้อได้เปรียบเลยในการเอาแนวคิด Wellness มาใช้ เพราะเขาสามารถออกแบบแผนที่มันตรงกับความต้องการข้างในจริง ๆ ได้ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป
ไม่ได้ทำตามที่สังคมบอกว่าดี
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ว่าอยู่เงียบๆใกล้ธรรมชาติมันดีนะ แต่มันกลายเป็นเหมือนเครื่องมือในการบริหารพลังงาน หรือรักษาสมดุลทางใจของเขาในระยะยาวเลยด้วยซ้ำ
เข้าใจเลยค่ะ คือใช้ความเข้าใจตัวเองนี่แหละเป็นฐานในการสร้างชีวิตที่ลงตัว ทีนี้บทความก็ชี้ต่อไปว่า การจะทำให้แผนเกษียณแบบ Wellness เนี่ย มันเป็นจริงขึ้นมาได้ มันมีเสาหลักอยู่ สาม เรื่องที่ต้องเตรียมให้พร้อม
ครับสามเสาหลักสำคัญ
ก็คือการเงิน สุขภาพ แล้วก็เรื่องที่อยู่อาศัยค่ะ
เหมือนขาตั้งกล้องเลยครับ ต้องแข็งแรงเท่าๆกันทั้งสามขา ขาดขาใดขาหนึ่งไป ภาพรวมมันก็อาจจะไม่สมบูรณ์อย่างที่เราอยากให้เป็น
จริงค่ะ มันต้องไปด้วยกันหมด งั้นเรามาเริ่มที่เสาแรกเลย เรื่องที่ทุกคนกังวลหนักใจที่สุด การเงินค่ะ
เรื่องใหญ่เลยครับ ยิ้มเล็กน้อย
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันคือพื้นฐานสำคัญ โดยเฉพาะเอ่อสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีลูกหลานดูแล หรือตั้งใจจะพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก บทความเขาก็แนะนำวิธีประเมินคร่าวๆนะคะ
ครับ ลองคำนวณดู
ใช่ค่ะ ว่าเราอยากมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ สมมติเอ่อตั้งไว้สัก สามหมื่น บาทต่อเดือน
ครับ ก็เป็นตัวเลขที่ดูสมเหตุสมผลสำหรับหลายๆคน
ปีหนึ่งก็จะประมาณ สามแสนหกแสน บาท ทีนี้วิธีคิดที่น่าสนใจที่บทความยกมาคือหลักการที่เรียกว่า โฟร์เปอร์เซ็นต์ rule ค่ะ
อ๋อ กฎ สี่เปอร์เซ็นต์ที่เขาใช้ประเมินเงินก้อนเกษียณกัน
ใช่ค่ะ วิธีคิดง่ายๆก็คือ เอาค่าใช้จ่ายรายปีที่เราคิดไว้เนี่ย สามแสนหกแสน บาทมาหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่
ครับ สามแสนหกหมื่น หาร ศูนย์จุดศูนย์สี่
ผลลัพธ์ก็คือ เก้า ล้านบาทค่ะ
เก้า ล้านบาท
ตัวเลขนี้มันก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะว่า ถ้าอยากมีไลฟ์สไตล์ประมาณนี้ ควรจะต้องมีเงินก้อนประมาณเท่าไหร่เป็นเป้าหมาย แต่แน่นอนว่าอันเนี้ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ
ใช่ครับ เป็นแค่แนวทางเบื้องต้น แต่ว่าตัวเลข เก้า ล้านเนี่ย มันก็มีปัจจัยอื่นที่เราต้องคิดเผื่อไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญเลยคือเงินเฟ้อ
อืม อันนี้สำคัญมาก
ครับ เงินเฟ้อมันจะค่อยๆทำให้เงิน เก้า ล้านของเราวันนี้เนี่ย มันซื้อของได้น้อยลงในอนาคต อีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าค่ามันไม่เท่าเดิมแน่ๆ
จริงค่ะ ค่าครองชีพมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
ดังนั้นการมีเงินเก็บตามเป้าอย่างเดียวอาจจะไม่พอครับ เรื่องสำคัญมากๆ คือ การนำเงินออมส่วนหนึ่งไปลงทุนให้มันงอกเงย ให้มันเอาชนะเงินเฟ้อได้ในระยะยาว
อ๋อ คือไม่ใช่แค่เก็บเงิน แต่ต้องทำให้เงินมันทำงานด้วย
ถูกต้องครับ อาจจะผ่านกองทุนรวมที่ช่วยกระจายความเสี่ยง หรือบางคนอาจจะเลือกลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีๆ ที่มีปันผลสม่ำเสมอ หรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ ปล่อยเช่าสร้างรายได้ประจำ พวกนี้คือเครื่องมือที่จะช่วยรักษาอำนาจซื้อของเราไว้นะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องเงินนี่ต้องวางแผนยาวๆ แล้วก็รอบคอบจริงๆ ต่อมาเสาหลักที่สองสุขภาพค่ะ อันนี้บทความย้ำเลยว่า การมีสุขภาพดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง อันนี้เห็นด้วยมากๆเลยนะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ มีเงินเท่าไหร่แต่สุขภาพไม่ดี มันก็ไม่มีความสุขหรอกครับ
ใช่เลยค่ะ มีเงินแต่ใช้ไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ แนวทางที่บทความแนะนำก็ดูเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญนะคะ คือเน้นดูแลสุขภาพเชิงป้องกันตั้งแต่เนิ่น
ครับ ป้องกันดีกว่ารักษาเสมอ
ๆ ทั้งออกกำลังกายสม่ำเสมอ เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้พอ แล้วก็อีกเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยคือ ประกันสุขภาพที่ดีและครอบคลุม
อันนี้จำเป็นมากครับ โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ารักษาพยาบาลแพงขึ้นทุกวัน มีประกันดีๆ ไว้ก็ช่วยลดภาระไปได้เยอะมาก แล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ
ครับ ต้องคอยเช็คเรื่อยๆ
เพื่อเฝ้าระวังโรคตั้งแต่เนิ่นๆ
จุดที่ผมอยากเน้นย้ำจริง ๆ เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ คือการลงทุนดูแลสุขภาพตั้งแต่เรายังหนุ่มยังสาว ยังแข็งแรงดีเนี่ยแหละครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดแล้วสำหรับการเตรียมเกษียณ
อ๋อ ลงทุนตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ครับ เพราะว่าการที่เราออกกำลังกายกินของดีๆ เนี่ย มันอาจจะดูเหมือนเอ่อเสียเงินเสียเวลาตอนนี้ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการซื้อคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตเลยนะ
เป็นการลงทุนระยะยาว
ลองเทียบดูสิครับ ค่าฟิตเนส ค่าผักผลไม้ดีๆ เทียบกับค่ารักษาโรคเรื้อรังหรือค่าผ่าตัดตอนแก่ มันเทียบกันไม่ได้เลย
โอ้โห จริงด้วยค่ะ
การดูแลตัวเองแต่เนิ่นๆเนี่ย มันช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤต ทั้งเรื่องสุขภาพ ทั้งเรื่องเงิน ตอนเราเกษียณไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
เห็นภาพชัดมากค่ะ ลงทุนกับสุขภาพนี่คือคุ้มค่าสุดๆ จริง ๆ มาถึงเสาหลักสุดท้ายค่ะ เรื่องที่อยู่อาศัย อันนี้ก็สำคัญมาก โดยเฉพาะกับคนที่รักสันโดษ ให้ความสำคัญกับความสงบ สภาพแวดล้อม
ครับ สภาพแวดล้อมมีผลต่อจิตใจเยอะมาก
บทความก็ให้แนวทางไว้น่าสนใจค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องทำเล ควรจะเลือกที่ที่มันเอื้อต่อสุขภาวะที่ดี เช่นใกล้ชิดธรรมชาติ
ครับ บรรยากาศดี
อาจจะเป็นแถวชนบท ใกล้ภูเขา ทะเลสาบ หรือทะเลไปเลยก็ได้ อย่างที่สองคือชุมชนค่ะ แม้จะรักสันโดษแต่ก็คงไม่ใช่ตัดขาดจากโลกไปเลย
ๆ ใช่ครับ ก็ยังต้องการสังคมบ้างในระดับหนึ่ง
การอยู่ในชุมชนที่ใช่ มีเพื่อนบ้านที่ดีพอประมาณ หรือไม่ไกลจากพวกโรงพยาบาล ตลาด ร้านค้าที่จำเป็นก็ยังสำคัญอยู่
ครับ ความสะดวกพื้นฐานก็ยังต้องมี
และอย่างที่สามคือลักษณะของตัวบ้าน อันนี้ต้องคิดเผื่อตอนอายุมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ สำคัญเลยเรื่อง Universal Design
อาจจะเป็นบ้านชั้นเดียว ลดปัญหาขึ้นลงบันได มีพื้นที่ทำกิจกรรมผ่อนคลาย เช่นสวนเล็กๆ ปลูกผักหรือมุมนั่งเล่นอ่านหนังสือสบายๆ ค่ะ
ครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เราจะหาสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้จากไหนบ้างในเมืองไทย
อืม นั่นสิคะ
จริง ๆ ปัจจุบันก็เริ่มมีตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ อย่างพวกโครงการที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงวัย หรือที่เรียกกันว่า Senior Living นะครับ
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ค่ะ
หลาย ๆ แห่ง เดี๋ยวนี้เขาออกแบบโดยใช้แนวคิด Wellness เป็นแกนหลักเลยนะครับ มักจะอยู่ในทำเลที่ค่อนข้างสงบ ใกล้ชิดธรรมชาติ อย่างเชียงใหม่ ภูเก็ต หรือที่ไม่ไกลกรุงเทพมากอย่างชลบุรี หัวหินก็มี
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
โครงการพวกนี้เขาก็จะคำนึงถึงความสะดวก ความปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะกับผู้สูงวัย บางที่ก็มีบริการด้านสุขภาพครบวงจรเลยด้วย
ครบเลยนะคะ
ครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์คนที่อยากได้ความสะดวกสบาย ควบคู่ไปกับสภาพแวดล้อมที่ดี แต่แน่นอนก็ต้องดูเรื่องค่าใช้จ่ายประกอบด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องปรับตัวเรื่องความห่างไกลจากเมือง หรือความคุ้นเคยเดิมๆบ้าง มันคือการหาจุดที่ลงตัวสำหรับเรานะครับ
น่าสนใจมากค่ะ ถือเป็นอีกทางเลือกใหม่ๆ เลย พอฟังทั้งหมดนี้แล้วก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า การเกษียณแบบ Wellness สำหรับคนรักสันโดษเนี่ย มันคือการวางแผนชีวิตที่มองไปข้างหน้าแบบรอบด้านจริง
ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างสมดุลทั้งความมั่นคงทางการเงิน สุขภาพกายใจที่ดี แล้วก็การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใช่ที่เกื้อหนุนเรา เพื่อเป้าหมายคือมีความสุขอย่างแท้จริงและยั่งยืนในบั้นปลาย
หัวใจสำคัญที่สุดเลยผมว่าคือ การไม่รอช้าที่จะเริ่มครับ
เริ่มให้เร็วที่สุด
ใช่ครับ เริ่มเตรียมตัว เริ่มวางแผน เริ่มลงมือทำตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออม เรื่องลงทุน เรื่องปรับพฤติกรรมสุขภาพ หรือแม้แต่เริ่มมองหาทำเลที่อยู่อาศัยที่ชอบ
ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งมีเวลามีทางเลือกมากขึ้น
ถูกต้องครับ ยิ่งมีเวลาสร้างชีวิตเกษียณแบบ Wellness ที่เราฝันไว้ได้ง่ายขึ้น
การวางแผนเกษียณในมุมนี้มันเลยไม่ใช่แค่คิดว่าหยุดทำงานแล้วทำอะไรต่อ แต่มันคือการออกแบบบทต่อไปของชีวิตอย่างใส่ใจเลยนะคะ
ครับ เป็นการออกแบบชีวิตจริง
ให้มันมีคุณภาพ มีความหมาย แล้วก็สะท้อนความเป็นตัวเรามากที่สุด เป็นโอกาสสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการด้วยตัวเราเอง
ๆ เป็นบทสรุปที่ดีมากครับ แล้วก็อยากจะชวนคิดต่อไปอีกนิดนะครับว่า นอกจาก สาม เสาหลักที่เราคุยกันวันนี้ คือเงินสุขภาพที่อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
จริง ๆ แล้วมิติอื่น ๆ ของ Wellness ที่แต่ละคนอาจจะให้คุณค่าไม่เหมือนกัน ก็น่าจะเอามาผสมผสานในการออกแบบชีวิตเกษียณของเราให้มันสมบูรณ์ขึ้นไปอีกได้นะครับ
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ทางสังคมนะ แม้จะรักสันโดษแต่ก็อาจจะยังอยากมีปฏิสัมพันธ์ดีๆ กับเพื่อนหรือครอบครัวในระดับที่พอดีพอดี
อ๋อ ไม่ได้ตัดขาดซะทีเดียว แค่เลือกคุณภาพ
ใช่ครับ หรือบางคนอาจจะมองไปถึง มิติทางจิตวิญญาณ การค้นหาความหมาย การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำ หรือแม้แต่การทำประโยชน์ให้คนอื่น ทำงานอาสาสมัครในแบบที่เราสบายใจ ไม่กดดัน
อืม เป็นการเติมเต็มชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ การลองสำรวจ แล้วก็เอาแง่มุมเหล่านี้มาผสมผสานในการวางแผนด้วยเนี่ย มันจะช่วยให้ชีวิตหลังเกษียณของเรา มันเติมเต็ม แล้วก็มีความหมายอย่างรอบด้านอย่างแท้จริงเลยครับ